สวัสดีครับ มาถึงวิดีโอที่ 3 แล้วนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆจะได้รู้กันสักทีว่าเราเตรียมอะไรไว้ให้บ้าง ตรงนี้เราเรียกว่า offer นะครับ สิ่งที่ผม offer มาทั้งหมดเนี่ยเป็นสิ่งที่เราสร้างไว้ให้เสร็จแล้วก่อนเชิญมาใช้ เคยเห็นโครงการที่เรียกว่าสร้างเสร็จก่อนขายใช่ไหมครับ อันนี้เป็นแนวคิดเดียวกันเลยนะครับ เพราะว่าเราจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยให้คนที่เขาเข้ามาแล้วเนี่ยเขาใช้เวลาที่น้อยที่สุดในการที่เขาจะได้ผลลัพธ์ที่เขาต้องการ เพื่อนๆเข้ามาทำธุรกิจต้องการผลลัพธ์อะไรครับ เราต้องการผลลัพธ์เรื่องรายได้ใช่ไหมครับ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ไม่ต้องการลงทุน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราต้องลงทุนนะครับในเรื่องของการเรียนรู้ ซึ่งอาจจะเสียค่าคอร์สที่แพงนะครับ แล้วก็เสียเวลาในการฝึกที่ใช้เวลายาวนานนะฮะ เสร็จแล้วเนี่ยเราอาจจะเข้าร่วมธุรกิจ แล้วก็เสียเงินกับการลงทุน ซึ่งเราไม่มีความมั่นใจได้เลยว่า เราจะได้ตรงนั้นกลับมาเป็นกำไร นะครับ แต่ตรงที่เราได้เตรียมไว้ให้แล้วเนี่ย เพื่อนๆจะได้รับนะฮะในส่วนแรกก็คือว่า รับในความเป็นเจ้าของกิจการก่อน เพราะว่าถ้าเราเตรียมนะครับส่วนที่เป็นเจ้าของกิจการไว้ให้เนี่ย คนที่เข้ามาทำงานก็จะได้รู้ว่าเขามีพื้นที่ของเขาแล้วนะ ถ้าคนที่เข้ามาขายของเขาก็จะมีร้านค้าใช่ไหมครับ ตอนนี้เนี่ย เรามาเตรียมในส่วนที่เป็นเจ้าของกิจการก็คือมีเว็บส่วนตัวเนี่ยแหละ แต่เรียกว่าเป็นเว็บสถาบัน ที่ผมเตรียมให้เป็นเว็บสถาบันเพราะอะไรครับ เพราะว่าการที่เราเป็นเจ้าของสถาบันการศึกษา เวลาเราชวนใครเข้ามาเรียนในสถาบันของเราชวนง่ายไหมครับ พอชวนง่ายปุ๊บเนี่ยเขาก็มาอยู่ในกลุ่มเดียวกับเราใช่ไหมครับ โอกาสที่จะสร้าง relation สร้างความสัมพันธ์จนกระทั่งเกิดการ say yes แล้วเข้าร่วมธุรกิจจะง่ายกว่าถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเว็บสถาบันเนี่ยเป็นเว็บที่มีการสอนกว่า 10 วิชาด้วยไฟล์วิดีโอ พอเขาเข้ามานะครับ เดี๋ยวเขา register เขาก็จะได้เรียนตามที่เขาอยากจะเรียนเลยนะครับ อันที่2เนี่ย ผมได้เตรียม Smart Fan Page ไว้ให้แล้วสำหรับทุกคนเลยนะครับ เป็นแฟนเพจที่มีคุณภาพนะครับ มีไฟล์วิดีโอ แล้วก็มีการบอกในสิ่งที่เราสร้างนวัตกรรมทางความคิดไว้ถึง 7 อย่างนะครับ จริงแล้วเนี่ยนวัตกรรมเนี่ยมีมากกว่า 10 อย่างอีกนะครับ ในการที่เราจะมาร่วมธุรกิจกันนะครับ แต่ผมก็บอกได้เลยว่าแค่ 7 อย่างเนี่ยเขาก็ประทับใจเกินพอแล้วนะฮะ ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยนะครับที่ผมได้สร้างเตรียมไว้ให้เราใช้ก่อนนะครับ อันนี้ก็คือว่าเราจะมีออฟฟิศที่เราทำงานร่วมกันนะครับ เป็นคนในบริษัทเดียวกันดีไหมครับ แล้วมีสายการบังคับบัญชาที่เรียกว่าสายสัมพันธ์ดีไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีตรงนี้เนี่ยการทำงานร่วมกันจะเกิดประสิทธิผลค่อนข้างสูง แล้วทุกอย่างนะครับจะสำเร็จภายในระยะเวลาที่เรากำหนดทุกครั้ง เห็นไหมครับว่านี่เฉพาะในส่วนที่ผมเตรียมไว้ให้ในการที่สร้างสถานะเจ้าของกิจการนะครับ ตรงนี้ยังไม่ใช่เครื่องมือการทำงานนะครับ อันนี้เพียงแต่บอกว่าอันนี้แหละคือทรัพย์สินของเราแหละในการที่เราจะทำธุรกิจ เอาละครับ ได้ทรัพย์สินทั้ง 3 อย่างแล้วนะครับ เราก็มาดูว่าหลังจากนั้นเนี่ยผมได้เตรียมอะไรไว้ให้เราอีก ก็คือเครื่องมือต่างๆนะฮะ เราเอาเครื่องมืออะไรบ้างไปทำอะไรใช้ตอนไหน ต้องค่อยๆดูนะครับ เพราะว่าเครื่องมือแต่ละอย่างเนี่ยผมให้ใช้ในแต่ละสถานการณ์ กิจวัตรประจำวัน สถานการณ์นี้เกิดขึ้นกับเราทุกวันใช่ไหมครับ ในปัจจุบันเนี่ยเวลาเราเข้าทำงาน ถ้าเราต้องเดินทางนะครับ กิจวัตรของเราตรงนี้เราต้องใช้รถใช่ไหมครับ แต่พอออฟฟิศออนไลน์ของเราเนี่ยกิจวัตรของเราก็คือเปิดคอมขึ้นมานะครับ เราเล่น Facebook ก็มี Facebook Traffic ให้เราทำตลาด เพราะฉะนั้นในการทำตลาดตรงนี้เนี่ย การ add เพื่อนจะเป็นเรื่องหลักนะฮะในการที่เราจะทำงานใน Facebook เพราะฉะนั้นการที่เราไปไล่ add คนอื่นเนี่ยอาจจะโดนบล็อกได้ ผมได้ทำเครื่องมือชนิดที่เรียกว่า Friend Page ส่งไปเพื่อให้อะไรฮะ เพื่อให้เกิดเพื่อน เพื่อนแบบไหน เพื่อนที่อยากจะ add เราเป็นเพื่อน ถ้าเขาอยาก add เราเป็นเพื่อน เขา add มาแล้วเนี่ยเราไม่ถูกบล็อกแน่นอน แต่ขณะเดียวกันเนี่ยสิ่งที่บ่งบอกอะไรรู้ไหมฮะ เวลาที่ใครอยากเป็นเพื่อนเรานะครับ แล้วเขารู้ว่าเรามีอะไรดี เวลาเราส่งที่ดีตรงนี้ไปให้เขา เขาอยากรับไหมครับ เมื่อเขาอยากรับเขาอ่านเขาดูไหมครับ เมื่อเขาดูแล้วเนี่ยเขาก็ สามารถที่จะสร้างความสัมพันธ์ระหว่างเราทั้งสองคนไปสู่ความเป็นธุรกิจร่วมกันได้นะครับ ในกิจวัตรประจำวันของเรานะครับ นอกจากที่เราเองเนี่ยเราจะได้จากการที่มีคนมา add เราเป็นเพื่อนแล้ว โอกาสที่เรานะฮะจะส่งเพจพวกนี้ ไปยังเพื่อนเก่านะครับ หรือว่าเป็นในกลุ่มที่เราเล่นเฟซอยู่ หรือว่าเป็นในส่วนอื่นๆ ก็ตามใน Facebook เนี่ยนะครับ ซึ่งผมอาจจะบอกว่านอกจาก Facebook แล้วตรงนี้ก็ไม่ได้จำกัดนะครับ เพราะฉะนั้น Capture Page กลุ่มเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมนำมาให้พวกเราใช้ร่วมกันอย่างเป็นกลุ่มนะครับ คนที่อยู่ในกลุ่ม Gold Star หรือกลุ่มผู้นำคนหนึ่งเนี่ยเขาก็จะมี Capture Page ที่ใช้ร่วมกันอยู่นะครับทำไมต้องให้ใช้ร่วมกัน เพราะว่าเป็นการช่วยเหลือกันภายในกลุ่ม นะฮะ web form ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ web form คืออะไร web form ก็คือสิ่งที่เราสร้างขึ้นมานะครับใน1แคมเปญ ใครก็ตามนะที่กรอกใส่ชื่อใส่อีเมล หรือว่าใส่เบอร์โทรศัพท์เข้ามาเนี่ยก็จะปรากฏการรายงานเข้าไปในอีเมลของกลุ่ม อีเมลของกลุ่มเนี่ยจะเป็นของใครครับ ก็เป็นของหัวหน้ากลุ่ม แต่ username password ทุกคนรู้หมดนะฮะเฉพาะในกลุ่มนะครับรู้หมด แล้วก็จะเข้าไปดูว่าในแต่ละวันเนี่ยซึ่งในกลุ่มโพสต์ออกไปเนี่ยมีคนสนใจเข้ามาเท่าไหร่ แล้วใครจะเป็นคนคุย คุยแล้วจะไปแบ่งคนให้ใคร อันนี้เป็นเรื่องสั้นๆ ง่ายๆก่อนนะครับ เพราะว่า Capture Page กลุ่มเนี่ยได้สร้างเนื้อหาเร้าใจให้คนติดตามเราแน่นอนนะครับ เมื่อเขาอยากจะรู้ว่าติดตามเราแล้วเนี่ยเขาจะได้อะไรอีก เขาก็จะกรอกนะฮะ ตรงนี้รายละเอียดเดี๋ยวจะมีให้นะครับ แต่ตอนนี้เรามารู้จักเครื่องมือต่างๆก่อน Capture Page อีกประเภทหนึ่งนะครับ เป็น Capture Page ประเภทเดี่ยวละสำหรับชวนคนเข้าเรียนฟรี อันนี้ให้รายงานมาที่เราโดยตรงนะครับ รายงานมาที่อีเมลเรา ถามว่าทำไมเขาถึงอยากจะติดต่อเรา เพราะเขาอยากเรียนฟรีใช่ไหมครับ เรื่องเรียนฟรีเนี่ยเป็นเรื่องเล็ก แต่เรื่องการรับของขวัญต่างๆ อย่างเช่นอีเมล 12 ฉบับเนี่ย จะเป็นเรื่องสำคัญ อย่างเช่น ผมเองได้สร้างการทำนามบัตรต่างๆเนี่ยนะครับ ซึ่งออกมาสวยงามมากนะครับ แล้วก็ใช้ง่ายมาก เขาเอาตัวนี้นะครับไปใช้แล้วก็ปริ้นได้ แต่เขาอยากจะรู้ว่าทำไมเราถึงใจดีขนาดนั้น ก็จะมีลิงก์เนี่ยนะครับให้เขาเข้าไปสู่ Learn Free School เพราะฉะนั้นนอกจากเขาจะได้รับของขวัญนะครับเป็นอีเมลที่จูงใจแล้วเนี่ยเขาก็ยังได้เข้าไปเรียน แล้วเขาก็ยังได้ซอฟต์แวร์ตัวที่ไปทำนามบัตร ซึ่งตัวนี้เราไม่สงวนสิทธิ์เลยนะครับว่าจะใครค่ายไหนก็ตามนะครับ ขอให้เอาไปใช้นะฮะตรงนี้เนี่ยผมพูดถึงเครื่องมือของกิจวัตรมาแล้วนะครับ จริงๆยังไม่หมดแต่ผมอยากจะบอกว่าเครื่องมือของกิจการนะครับ ก็จะแยกจากกิจวัตรส่วนเครื่องมือนะครับ ในส่วนของการขยายสาขา ก็จะแยกออกไปอีกเอาละครับมาดูอันสุดท้ายของกิจวัตรดีกว่า เรียกว่าเป็น Easy Page นะครับ Easy Page เนี่ยไว้สำหรับการแอดคนเข้าไปในกลุ่มของเรา ตรงนี้เนี่ยเวลาที่เราจะรวมให้คนเข้ามาอยู่ในกลุ่มของเราในระยะเริ่มต้นนะฮะเราสามารถจะเอาเพจเนี่ยโพสต์ไปตามที่ต่างๆ แล้วเขาได้ดูลิงก์ต่างๆในเพจเนี่ยเขาบอกโอ้โห สนใจมากเลยกรอกเข้ามาไว้ก่อนนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อโอกาสที่เขาจะได้รับข้อมูลเพิ่ม เพราะฉะนั้นชื่อเขาจะปรากฏอยู่ในกลุ่มเราแล้ว ตรงนี้เป็นเหมือนกับเราจองคนเอาไว้แล้ว จองคนเพื่ออะไรฮะ เตรียมคนสำหรับในการที่เราจะขึ้นตำแหน่ง และเดี๋ยวเราค่อยโทรเก็บกันนะฮะ ถ้าโทรเก็บไม่ไหวนะครับ จะมี call center คอยช่วยโทรเก็บให้ นะครับ การโทรเก็บตัวนี้ถ้าเรียกกันตรงๆก็คือปิดการสมัครให้นั่นเอง อย่างนี้สบายใจใช่ไหมครับ เอาละครับมาดูว่า สิ่งที่ผม offer ไว้นะที่เป็นเครื่องมือสำหรับกิจการคืออะไร ก่อนอื่นนะครับ ต้องเรียนย้ำกันนิดหนึ่งว่าทุกอย่างกิจการต้องมาก่อน ทำไมเหรอครับ เพราะเราเข้ามาตรงนี้เป้าหมายหลักของเราก็คือเป้าหมายทางธุรกิจนะครับ มีรายได้ไหลเข้าบ้านเรานะครับ เพราะฉะนั้นกิจการเนี่ยจะเป็นส่วนที่สร้างรายได้ต้องมาก่อนนะครับ การโพสต์การอะไรเนี่ยเป็นเรื่องรองนะครับ เพราะฉะนั้นเรามีตัวช่วยหลายอย่างในการให้เกิดการขับเคลื่อนของกิจการ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราใช้ The Party นะครับ The Party นี่เป็นคำคำเดียวในโลกอีกแล้วนะฮะ The Party เนี่ยจะเป็นเรื่องของการรวมกันนะจอยกันในการที่จะผลักดันคนคนหนึ่งขึ้นตำแหน่งนะครับ แล้วอีกคนหนึ่งก็ขึ้นตามนะครับ สลับกันขึ้น คราวนี้พอมี The Party ทุกคนขึ้นตำแหน่งได้หมด เวลาขึ้นตำแหน่งได้หมดแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ ก็เกิดการที่ครบองค์ประกอบตามที่บริษัทเขาจะจ่ายไงแหละฮะ เพราะฉะนั้นในเรื่องสิทธิประโยชน์นะครับ เวลาเราขึ้นตำแหน่งแล้วเนี่ย มันจะขยับขึ้นเรื่อยๆ ตามตำแหน่งที่เราสูงขึ้นนะครับ นอกจาก The Party แล้วครับ ยังมีเครื่องมืออีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งทันสมัยล้ำหน้าล้ำอนาคตมากเลยคือ PV Bank นะครับ PV Banking เนี่ยจะเป็นเรื่องของการสนับสนุนในเรื่องของ PV ตรงนี้ผมจะยังไม่อธิบายมาก แต่เมื่อเพื่อนๆเข้ามาร่วมงานกันในองค์กรแล้วเนี่ยนะครับ ตรงนี้เป็นการ offer อย่างที่เรียกว่าล้ำอนาคตมากๆเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นการันตีได้ว่าไม่มีใครหรอกครับที่ตั้งใจแล้วขึ้นตำแหน่งไม่ได้ ทั้งหมดยืนยันเช่นเดิมนะครับ ไม่มีการลงทุน เอาละครับ คราวนี้มาดูสิ่งสำคัญยิ่งใหญ่ของเราอีกอันหนึ่ง เราเรียกว่า Manager Franchise ทำไมเรียก Manager Franchise เพื่อนๆต้องทำความเข้าใจก่อนนิดนึงนะครับว่าแฟรนไชส์คืออะไรนะครับ คราวนี้พอเราเป็น Manager Franchise เนี่ยนะครับสิ่งที่เราจะทำตามแบบแผนที่เขากำหนดไว้คืออะไร สรุปกันง่ายๆชัดเจนเลยนะครับ แบบแผนที่เราจะ Copy ก็คือแบบแผนของการเป็นผู้จัดการเท่านั้นเองนะครับ การเรียนการเป็นผู้จัดการเนี่ยหรือการเรียนเป็นผู้นำนะครับจะคล้ายๆกัน แต่ผมบีบให้มาเหลือว่าเป็นแค่ผู้จัดการพอ เพราะคุณไม่ต้องนำเขาทุกเรื่องนะครับ มันเหนื่อยมันยากแล้วตามยาก แต่ถ้าคุณนำเขาเฉพาะวิธีการบริหารจัดการ ใครๆก็ตามคุณได้ เอาแค่นี้พอนะครับ manager นะฮะ ส่วนในเรื่องของการที่คุณจะได้รับห้องผู้จัดการเนี่ยเกิดเพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยหลังจากที่คุณเรียน Manager Franchise แล้วเนี่ยคุณก็ได้สร้างสาขาไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลของคุณที่จะต้องเก็บเนี่ย มันจะเยอะขึ้นเรื่อยๆ การบริหารจัดการก็จะต้องยากขึ้น เพราะฉะนั้นคุณควรจะมีห้องของคุณเองนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อการบริหารจัดการข้อมูลทั้งหมดนำไปสู่รายได้ที่สูงขึ้น ตำแหน่งที่สูงขึ้น และโอกาสชนะการแข่งขันก็สูงขึ้นด้วย นะครับ เพียงพอยังครับกับการเตรียมตรงนี้นะครับ สิ่งที่ผมพูดมาเนี่ยนะครับ เป็นการที่ผมเตรียมไว้อย่างที่ว่าสร้างเสร็จแล้ว แต่อีกอย่างนึงที่ผมจะบอกก็คือว่าทั้งหมดของกระบวนการทำงานเนี่ยนะครับ ถูกสอนไว้ทีละท่อน ถูกสอนเอาไว้ในห้องดาวดวงใหม่แล้วนะครับ ห้องดาวดวงใหม่อยู่ใน The Party The Party อยู่ในกลุ่มที่เรียกว่า Office Online กลุ่ม Office Online เป็นกลุ่มปิดที่ใครก็ตามนะครับที่เป็นสมาชิกแล้วเนี่ยนะครับ จะถูกเชิญเข้ากลุ่ม เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่กำลังเข้ามาเป็นสมาชิกนะครับกรอกฟอร์ม A ชำระเงินแล้วเนี่ยนะครับ เดี๋ยว upline เขาจะเชิญเข้ากลุ่ม แล้วเดี๋ยวเรามาร่วมกันนะครับ มาจอยกันในกลุ่มนะครับกลุ่มของเราเรียกว่า Office Online หรือกลุ่ม OO นั่นเอง ตอนนี้เนี่ยในเรื่อง Offer เนี่ยผมเล่าคร่าวๆนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเพื่อนๆดูรายละเอียดนะครับในหน้าเว็บนี้เลยนะฮะค่อยๆคลิกดูทีละเมนูจะรู้เลยว่าโอ้โหรายละเอียด แล้วสิ่งที่เราเตรียมไว้ให้เนี่ยมันสุดยอดเลิศเลอ perfect จริงๆนะครับ ในวิดีโอที่ 3 นี่เราจบกันแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าผมพูดเนี่ยเกือบจะติดว่ามันจะละเอียดมากไปนิดนึงแล้วนะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวเรามาดูการเริ่มต้นอย่างไรในวิดีโอที่ 4 กันดีไหมครับ งั้นสำหรับเทปนี้เราจบกันแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ